สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้จะมีการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์และเป็นการโคจรแบบวิปริตคือเดินมนนั่นเองนะคะ ลักษณะการเดินมนนั่นก็คือเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมนเข้าสู่ราศีสิงห์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรมนเข้ามาอยู่ที่ราศีสิงห์ในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะแต่การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินวิปริตคือเดินมนนั่นเองนะคะก็ยังคงความวิปริตอยู่นะต้องบอกตรงๆแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะในแง่มุมของดาวพระศุกร์นะยังไม่ได้เดินปกตินะคะในระยะที่ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นี้คือมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตามาอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักนะคะมาอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner การปฏิสัมพันธ์การเดินทางการติดต่อเพราะฉะนั้นระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมคะประการแรกคุณไม่ควรเก็บตัวเงียบนะคุณควรที่จะออกสื่อนะคะควรที่จะพบปะผู้คนควรที่จะเดินทาง สมมุติให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะหัวหน้างานมาถามว่าวันนี้คุณจะอยู่ในออฟฟิศเพื่อที่จะคุยโทรศัพท์กับลูกค้าหรือว่าคุณจะเดินทางไปหาลูกค้าเองให้เลือกเดินทางไปหาลูกค้าไปเจอหน้าค่าตากันลักษณะนี้มันจะมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าคุยโทรศัพท์มากกว่าการไม่ออกนอกพื้นที่ความหมายคือเป็นแบบนี้พอจะนึกภาพออกได้ใช่ไหมคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุหมายถึงหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้หมายถึงพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องก็ได้เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะได้มีกิจกรรมทำกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของการไปเที่ยวพักผ่อนกับทางครอบครัวหรือทางครอบครัวเครือญาติของคุณเขามีงานเขามีการจัดการงานต่างๆอย่างเช่นงานบวชงานแต่งนะคะหรืองานสีดำก็ได้นะคะคุณได้ไปร่วมคุณได้ไปช่วยเหลือมีการพบปะญาติพี่น้องบ่อยขึ้นมีการสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นลักษณะนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นในแง่มุมของการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินใครอยากจะซื้อมีโอกาสที่จะได้มองหาทำเลดีๆหรืออาจจะได้ไปติดต่อกับธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆว่าต้องการซื้อใครอยากจะขายมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับการติดป้ายคิดราคาวางแผนการขายแบ่งโฉนดแบ่งที่ต่างๆนานาค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะและอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระศุกร์เขาครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตาสุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศสุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสุภะหมายถึงความลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วในช่วงนี้ที่ดาวศุภะโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิมันจะมีความสบายอกสบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่ได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีเกณฑ์พูดถึงการวางแผนครอบครัวอย่างเช่นการมั่นหมายแต่งงานหรือคนที่แต่งงานแล้วอาจจะพูดถึงการซื้อบ้านซื้อรถซื้อหลักทรัพย์หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันลักษณะนี้ก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมก็ควรที่จะทราบไว้นะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยเขาโคจรวิปริตมันจะมีความเครียดเกิดขึ้นมันจะมีความวิตกกังวลอยู่ในนั้นชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระศุกร์แม้ว่าจะเป็นดาวดีเป็นดาวศุภเคราะห์โคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่เมื่อเขาโคจรวิปริตมันก็ส่งผลกระทบต่อตัวคุณได้เช่นเดียวกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของความอึดอัดใจความคิดมากเครียดวิตกกังวลมีเกณฑ์ที่คุณจะนอนไม่หลับหรือบางทีนอนหลับแต่เป็นลักษณะแบบหลับๆตื่นๆนอนไม่เต็มอิ่มพอตื่นเช้ามารู้สึกเพลียเหนื่อยเมื่อยล้าไม่มีแรงแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะเพราะดาวพระศุกร์เขาโคจรวิปริตนะแล้วก็ลักษณะของดาวพระศุกร์เนี่ยที่มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ยังส่งผลได้ไม่เต็มที่ไม่ได้มีกำลังไม่ได้มีพลังมากเท่าที่ควรนั่นเองค่ะแต่ก็ข่าวดีอีกนะคะมีเช่นกันคือ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่สมผลกัน เมื่อโคจรมาอยู่ในภพเรือนของดาวคู่สมผลแบบนี้ เวลาที่คุณเดือดร้อน เวลาที่คุณมีปัญหา คุณจะไม่โดดเดี่ยวค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีที่พึ่งพิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักของคุณก็ตามนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สมัยก็อยากจะแนะนำว่าท่านใดที่มีโอกาสมีจังหวะดีๆ อยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องอุปโภคบริโภคเงินทอง ของใช้ของสวยงามทำบุญเกี่ยวกับเงินทองก็ได้ เป็นบริจาคเงินเลยก็ได้ หรือเอาของกินของใช้นี่แหละ ไปทำบุญกับเด็กกำพร้ากับคนที่ขาดแคลนโอกาสลักษณะนี้ก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะสมัยขอฝากเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ในจังหวะนี้ใครที่ทำการค้าการขายอยากจะให้กระตุ้นการค้าขายของตัวเอง กระตุ้นงานของตัวเองนะคะ มันจะมีจังหวะดีๆเข้ามา เพราะดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิมันเหมาะในการติดต่อเจรจานะต่อรองประชาสัมพันธ์เหมาะกับการเดินทาง เหมาะกับช่วงที่คุณจะต้องออกเดินทางหาลูกค้า เหมาะมากที่คุณจะต้องติดต่อกับผู้คนนะคะ ขายงาน present งานดีลงานกับคนหลายๆกลุ่ม ลักษณะนี้มันจะมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้น และมีแนวโน้มที่จะสำเร็จดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ